คะ วันนี้นะคะบีก็ มีบอนสีนะคะ อีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะเป็นบอนไทยโบราณนะคะ มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะ และนี่ก็คือ บอนสีอิเหนานะคะ ลักษณะใบของเขาเนี่ยนะคะ เขาจะเป็นบอนที่มีใบสีขาวแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ลักษณะพื้นใบนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะมีพื้นใบสีขาวนะคะ บริเวณกระดูกใบนะคะ กระดูกใบคือตรงนี้เนาะ บริเวณตรงนี้นะคะ เขาจะมีลักษณะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ เขาจะเป็นสีเขียว ก็อันนี้นะคะจะเป็นสีที่กัดแล้วนะคะ แล้วทีนี้นะคะ บางคนบอกว่าต้นเล็กๆเนี่ยปลูกแล้วนะคะ ทำไมไม่ออกสี ถ้า เมื่อเราเนี่ยเริ่มปลูกนะคะ เริ่มปลูกแล้วเขาออกใบออกยอดใหม่เนี่ย ใบอ่อนใหม่เนี่ย สีเขาจะยังไม่กัดสีนะคะ พื้นใบเขาจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ เห็นไหม พื้นใบเขาจะเป็นสีเขียวไปเลยนะคะ แต่พอเขาเริ่มโตแล้วเนี่ยนะคะ เขาถึงจะกัดสีให้เราได้เห็นนะคะ ถึงจะมีจุดขาวๆขึ้นแบบนี้เนาะ อันนี้คือใบที่เขาเริ่มกัดสีแล้วนะคะ พอโตขึ้นนะคะ เขาก็จะเป็นสีที่เด่นชัดให้เราได้เห็นแบบนี้เลย เห็นไหมคะ อันนี้นะคะ ปลูกไว้ในกระถาง4นิ้วเนาะ ทีนี้นะคะ บริเวณ ตรงนี้เห็นไหมคะ บริเวณสะดือเขาตรงนี้นะคะ เขาจะมีจุดสีชมพูนะคะ แล้วก็บริเวณตรงปลายใบเห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีด่างสีชมพูให้เราให้ได้เห็นแบบนี้ด้วยนะคะ ก็สำหรับบอนสีนะคะ อย่างที่บอกว่าตอนนี้นะคะ บอนสีก็กำลังมาแรงเลยนะคะ ใครนะคะที่หาซื้อเก็บได้ก็ซื้อเก็บเนาะ การปลูกเนี่ยนะคะ ก็จะปลูกจากหน่อนะคะ จากหน่อแบบนี้นะคะ เราจะปลูกจากหน่อแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ที่บีก็มีจัดจำหน่ายเหมือนกันเนาะ 6 หน่อนะคะ 180 บาทนะคะ บีก็จะไม่ได้มีแค่บอนอิเหนาอย่างเดียวนะคะ ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ลองคอมเมนต์แล้วก็ลองทักเข้ามาสอบถามกันได้เนาะ เห็นไหมคะ เราก็จะปลูกแบบนี้นะคะ ก็การปลูกนะคะ วัสดุปลูกเราก็จะปลูกเขาลงกระถางนะคะ วัสดุปลูกนะคะ ที่อย่างที่บ้านบีเนี่ยก็จะใช้เป็น เวลาก้นกระถางอะนะคะ ลองก้นกระถางอย่างเงี้ย ขอโทษค่ะลองก้นกระถางแบบนี้นะคะ บีก็จะใช้นะคะเป็น มะพร้าวสับนะคะ รองไปก่อนเนาะ ส่วนดินนะคะ บีก็จะใช้เป็นดินหมัก เป็นแกลบหมักนะคะ แล้วก็ผสมด้วยมูลไส้เดือนนะคะ แล้วก็เพอร์ไลท์ผสมลงไปด้วยเนาะ พอผสมเสร็จนะคะ เราก็สามารถ ใส่ดินลงใส่กากมะพร้าวลงไปตรงก้นกระถางใช่ไหมคะ รองเสร็จแล้วเราก็ใส่ดินไปสักครึ่งนึง แล้วก็เอาหน่อใส่ลงไปนะคะ แล้วเราก็ เอาดินเนี่ย ทับลงไปอย่างนี้นะ ประมาณ 2-3 อาทิตย์นะคะ ใบอ่อนอย่างเงี้ยเขาก็จะเริ่มเกิดเห็นไหมคะ แต่อันนี้คือปลูกมานานแล้วเนาะ เห็นไหมคะ อันนี้ก้านใบเขาก็ค่อนข้างจะแข็งแรงมากเลยนะคะ อย่างที่บ้านบีปลูกนะคะแม่ย่าบีเนี่ยเขาจะปลูกรองไว้ในกล่องโฟมนะคะ หรือไม่ก็ในกะละมังนะทุกคน แล้วก็ล่อน้ำนะคะ ใส่น้ำไปประมาณนี้ นะคะ ใส่น้ำไปประมาณนี้ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่ไปแค่ประมาณค่อนกระถางอะค่ะ เดี๋ยวบีลองหาให้ดูเนาะแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวบีลองหาตัวแบบอย่างให้ดู อันนี้สมมุตินะคะ สมมุติบีใส่ลงไปในอย่างนี้ใช่ไหมคะทุกคน สมมุติเราใส่กระถางน้องนะคะ มีภาชนะรองแบบนี้นะคะ เราก็ใส่น้ำลงไปในนี้นะคะ ประมาณข้อนิ้วหนึ่งก็ได้ประมาณข้อนิ้วหนึ่งนะคะ ถ้าใส่ลงไปแล้วเนี่ยนะคะ การที่เราใส่น้ำลงไปเนี่ยนะคะ บอนสีของเราเนี่ยนะคะเขาจะมีการดูดซึมน้ำนะคะ เพื่อที่น้ำเนี่ยจะไปหล่อเลี้ยงเขาได้ตลอดเวลาเพราะบอนสีเนี่ยเขาจะชอบความชื้นนะคะ เขาก็จะชอบความชื้นและทำให้เขาเนี่ยรากของเขาเนี่ยนะคะ สามารถเดินดี เพราะว่าถ้าเราไม่ได้รดน้ำคือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะลืมรดน้ำเขาไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็จะทำให้ใบของเขาเนี่ยนะคะ ก้านของเขาเนี่ยไม่แข็งแรง รากเดินไม่ดีนะคะ การที่เราใส่เขาไว้แบบนี้ แล้วเทน้ำลงไป ป้องกันการลืมหรือบางครั้งเราอาจจะไม่อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่มีคนดูแลนะคะ น้ำในส่วนในน้ำที่อยู่ในเนี้ยก็จะได้ไปหล่อเลี้ยงรากของเขาและต้นของเขานะคะ แล้วก็สำหรับบอนสีนะคะ ในเกือบทุกๆสายพันธุ์นะทุกคน อันนี้เดี๋ยวบีจะยกตัวอย่าง เช่น ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นพวกอย่างเงี้ยอันนี้เป็นฮกหลงเนาะ อ่ะถ้าใบยืดก้านยืดก้านยาวแบบนี้อ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย ทุกคนเด็ดออกได้เลยนะคะ ใบสีซีดใบเหี่ยวใบเฉาอย่างนี้ทุกคนเด็ดออกได้เลยนะคะก้านยืดก้านยาวไม่ต้องเอาไว้นะคะไม่ต้องเสียดายนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ดึงออกหรือไม่ตัดออกเนี่ย ใบอ่ะที่มันเกิดมาใหม่อย่างเงี้ยนะคะมันจะไม่มีการนำอาหารไปหล่อเลี้ยงนะคะเราก็สามารถตัดออกได้เหมือนกันคลิปก่อนหน้านี้นะคะบีก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะคะฮกหลงที่มันก้านยืดก้านยาวนะคะ สำหรับ ที่บ้านบีเนี่ยนะคะเขาจะไม่ใช้เคมีนะจะใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะอย่างที่บอกว่า แกลบหมักดินหมักเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยนะคะเรานำมาผสมได้แล้วก็พวกดินที่อยู่ใต้ต้นมะขามใต้ต้นก้ามปูอย่างเงี้ยนะคะเราเอามาเป็นวัสดุปลูกได้เหมือนกันนะคะ ขอโทษค่ะ พวกดินใต้ต้นมะขามดินใต้ต้นก้ามปูนำมาเป็นวัสดุปลูกได้และเป็นวัสดุปลูกที่ดีด้วยนะคะ เพราะว่าพวกนี้เนี่ยเขาจะมีสารอาหารของเขานะคะ พวกใบไม้แห้งอะค่ะทุกคนเราก็เอามาผสมดินได้เลยนะคะ หรือว่าใช้เป็น ขี้วัวก็ได้แต่ขี้วัวเนี่ยนะคะก่อนนำมาใช้นะคะให้ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนที่จะมาปลูกบอนสีของเรานะคะเพราะถ้าเราไม่ล้างนะคะถ้าเราเอาไปผสมดินแล้วปลูกเลยเนี่ยมันจะคายแก๊สความร้อนออกมานะคะแล้วบอนสีเนี่ยเขาไม่ชอบความร้อนนะคะเขาชอบความชื้นมันก็จะส่งผลกับบอนสีของเราด้วยเหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครใช้เป็นมูลขี้วัวนะคะ ขอโทษ <laughs> ถ้าใครใช้เป็นขี้วัวนะคะแนะนำให้ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วค่อยนำมาผสมวัสดุปลูกนะคะเพื่อที่จะปลูกเนาะ ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจบอนสีนะคะ ช่วงนี้ก็กำลังมาแรงอย่างที่บอกเลยนะคะ ก็ใครหาซื้อเก็บสะสมได้ก็ซื้อเก็บสะสมไว้เลยนะคะก่อนที่ราคาจะแรงไปกว่านี้เนาะใครสนใจหน่อนะคะก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวบีจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ของบีไว้ให้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะเผื่อใครสนใจก็สามารถโทรติดต่อเข้ามาได้นะคะแลกไลน์แลกเฟซกันได้นะคะไม่มีปัญหาเนาะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เป็นเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าบีเองก็ไม่ใช่มือโปรอะไรนะคะ แต่ว่าด้วยว่าช่วงนี้แม่ย่าก็เล่นบอนสีนะคะ บีก็เลยมาทำคลิปบอนสีนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยได้รู้จักกัน และอย่างที่บอกนะคะ บอนสีนะคะ เขานะคะสามารถปลูกรวมกับ แคคตัสของเราได้นะคะ เพราะว่า อย่างเนี้ยนะคะ บีจะไว้ในที่แสงแดดรำไรนะคะ เพื่อที่สีของเขาเนี่ยจะได้สวยแบบนี้นะคะ กลางสแลนนะคะ สัก 50-70% นะคะ อย่าไว้ในที่แดดจัดนะคะ ทุกคนเดี๋ยวใบเขาจะไหม้เนาะ ก็วันนี้นะคะ ฝนตกพอดีเลยเนาะก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ทุกคนยังไงบีฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บีด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะมาแนะนำหรือว่า แบ่งความรู้เล็กๆน้อยๆอะไรกันนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ